Một ตอนนี้หัวจุ้มกันเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับหอยค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหอยค่ะมันมันมันไม่จับแล้วมันจะหลุดมันจะมันอยู่จุ้มเดียวกันเลยเหรอเขาเรียกว่าหอยชุ้มเหรอหอยชุกเหรอหอยห่าเจ๊มันคือไหรเจ๊ใช่ไงเห็นไหม โอ้โหคนมาที่หลังดังกว่าว่ะคือหาเป็นแทะหลังฮะฮ่าโอ้โหจกเอาจกเอาเลยรีบรีบจกหอยกันนะครับตอนนี้ตอนนี้เกิดการจกหอยอย่างเ็โอ้โหโอ้หได้รู้สิหอยอะไรอ่ะนั่นเกิด น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียวไต้หวันบอเป่าวะกินแล้วจะได้เขียวสะอื้นมีกำลังแล้วเขียวค่ะให้เขียวอย่าแรงอย่าแรงอ่างแล้วเนี่ยพึ่งถังแล้วนะอีหลีนี่ลูกเลือมันหล่นมันหล่นมืออย่างงั้นต้องลูบเบาเบามอลูบเบาเบาลูบไปลูบเลยอะเว้ยโอ้ยเป็นอันเป็นฝุ่นไปลงน้ำแม่แค่นีเดี๋ยว เดี๋ยวเราขออนุญาตเทนะค่ะขออนุญาตเทเทเลยค่ะอย่าเทค่อยก็พอคุณน่ะเออเต็มถังแล้วเจ๊เฮ้ยไม่ได้ไปแจกจงรี่ส่นเบื่อเนี่ยดิไอขี้ไอ้ขี้ว่ดปีเจ๊มันทอดฉลาดเลยเปิดของบ้ามันเอาของเต็มไปแล้วมันเอาเกียรเก่าไปบ้านให้เกียร์ก็กินแต่ของที่มันเหลือหน่อยๆน่อยนึงหลงกินได้เบิดละ ไม่ดีก็บอกซีเขาไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ย่ถบดีไมถีมันลงเดียเห็นไหมไม่ถือของใครก็มาถือของตัวเองม้งี่นนี่อ้ย่่มา ลาัวเล่ะ่างเอ่างโตได้จ้เป็นลาเป็นมามันก็เห่าขัดอักต้นมาสวยกัน้าเลยเนาะขอตันกับมาหัวพักหัวหนาวมัน็นเรื่องังเนลัพักหนาวับสวยมาเมไอหลังตึงๆนะเหมือนคนละคนกับเมื่อกี้นี้ใช่ไหมใช่คนละคนละอ้ยประแดกบองคุยขุยใช่ไหม อันนี้แซบเจ้าปลาเออจาไปเบิรงแนนปลาบวงอันนี้อันนี้แล้วี่า่วกี้ไรวางว่าว่างไรนี่ตื่นนะทุกคนสัมภาพ